มุสลิมสุดโต่งหรือพวกกบฏมุสลิมเอาหลักศาสนาออกมานอกบ้านแล้วมาบังคับให้สังคมเชื่อให้สังคมยอมรับให้สังคมยอมศิโรราบตัวเองแล้วอ้างว่าทุกอย่างนี้ถ้าผิดหลักศาสนาอิสลามจะเป็นบาปทำไมสิ่งเหล่านี้ศาสนาพุทธไม่ทำบ้างทำไมสิ่งเหล่านี้ศาสนาคริสต์ไม่ทำทำไมสิ่งเหล่านี้ทุกศาสนาในโลกเขาไม่ทำทำไมมันมีเพียงแค่มุสลิมแล้วในบรรดามุสลิมด้วยกันบางประเทศก็ไม่ได้เป็นแบบนี้บางประเทศเขาบอกว่าไม่ต้องคลุมฮิญาบบางประเทศละหมาดตรงไหนก็ได้แม้กระทั่งที่สงบข้างถนนเขาไม่ได้มีการของบประมาณราชการมาสร้างห้องละหมาดเขาไม่ได้มีการขออนุเคราะห์โรงเรียนวัดทำเป็นที่ละหมาดหน่อยผมพูดหลายครั้งแล้วว่าถ้าการมีมัสยิดการมีห้องละหมาดแล้วทำให้มุสลิมเป็นคนดีแล้วที่นั้นมีแต่ความสุขทำไมสี่จังหวัดชายแดนใต้มัสยิดเป็นหลายพันห้องละหมาดเยอะแยะคลุมฮิญาบกันเต็มบ้านเต็มเมืองทำไมมันยังเป็นนรกสำหรับชาวพุทธอยู่ทำไมดินแดนเหล่านั้นยังมีการฆ่าทำไมดินแดนเหล่านั้นคนพุทธหรือพระเข้าไปแทบจะไม่ได้นี่แหละครับมันถึงเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่ามันแค่วาทกรรมลวงโลกที่บอกว่ามีมัสยิดก็เหมือนมีวัดมีห้องละหมาดก็คือสถานที่ทำความดีถ้ามุสลิมทุกคนละหมาดและดีเข้ามัสยิดแล้วกลายเป็นคนที่มีความเมตตาเนี่ยทำไมชาวใต้ถึงหนีตายออกมาเหลือแค่ไม่ถึง ห้าหมื่น คนแล้วล่ะครับ